อันนี้อ่านว่าอะไร แปลว่าอะไร ใต้ อันนี้ ใต้ บน อ้าว อ้าว ทำท่า ดีมาก พร้อม อันแรก มันมีอะไรบ้าง
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวภาษาอังกฤษว่าไง Towel ไหนพูดใหม่ towel Towel นะ แล้วก็อันนี้อะไร Sink คืออะไร อ่างล้างมือหรือล้างหน้า โอเค ทีนี้จะบอกว่า ไอเนี่ย ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย ผ้าเช็ดตัวเนี่ยอยู่ใต้อ่าง ต้องมี the ทุกครั้งใช่ไหม ผ้าเช็ดหน้าพูดว่าไง ผ้าเช็ดตัวพูดผิด the เอา the ก่อน the ก่อน มันเป็นไง The sink เก่งมาก ขออีกที The towel is under the sink เก่ง อันนี้บ้าง blanket คือผ้าห่มมันอยู่ใต้เตียงพูดว่า The bed เก่งมาก ขออีกที The blanket is under the bed ต่ออันนี้อะไร Alarm อะไร Clock เก่งมาก Alarm clock แปลว่านาฬิกาปลุก อันนี้ night ค่ะ เอาคำใหม่ night ตั้งใจ ปรบมือ5ครั้ง เรามองครู night แล้วเนี่ย ไม่ table table แปลว่าอะไร โต๊ะ night แปลว่ากลางคืน ถ้าแปลตรงตัว night table คือ โต๊ะกลางคืนได้ไหม ไม่ได้ โต๊ะที่ไว้ในห้องนอนเราลูก โต๊ะเครื่องอะไร เก่งมาก เอาใหม่ โต๊ะอะไรนะ ใช่ พูดใหม่ night table โต๊ะเครื่องแป้ง เอาใหม่ night table อ้าว night table โต๊ะเครื่องแป้ง เธอดู alarm clock คือนาฬิกาปลุกอะมันอยู่เป็นไง กับโต๊ะ อยู่บนโต๊ะ ภาษาอังกฤษพูดไง เอาสิ่งของก่อน the ก่อน Alarm clock is on the night table แต่ทีนี้ the ต้องเปลี่ยนเป็น the เพราะมันขึ้นต้นด้วย a e i o u ขอใหม่เร็วหนึ่งสองสาม The Is on the night table. ขอใหม่ The alarm clock. The ลูกไม่ใช่อีเอาใหม่ The alarm clock is on the night table. อ่ะหนูพูดเองหนึ่งสองสาม The Very good. Clap for yourself. ต่ออันนี้อะไร Wall พูดใหม่ wall ไอติมที่เราได้กินเมื่อเช้าไอติม wall wall แปลว่าฝาผนังพูดสิฝาผนัง wall ฝาผนังเร็ว อ้าว wall ฝาผนังอ้าว เรากินไอติม wall ก็คือเรากินไอติมอะไร ใช่เรากินไอติมฝาผนังเย้ <laughs> จริงๆเอา wall เป็นฝาผนังอ่ะเอาพูดใหม่ไอติม wall ไอติมฝาผนัง เธอชี้ฝาผนังนี่เนี่ยมีสี่ด้านเนี่ยชี้ไปเออชี้ไปเอาใหม่ อันนั้นมันเพดานไม่เกี่ยวเอาเพดานไอเอาฝาผนังเฉยๆฝาข้างๆรอบๆอ้าวพูดใหม่ไอติม wall ไอติมฝาผนัง จำให้ได้นะ wall คือฝาผนังเอาใหม่ครูจะใบ้เธอ ครูชี้อย่างนี้ปั๊บ มันคือ wall ขอใหม่อันนี้ อันนี้ เอออันนี้ เออโอเค โอเคมาไอติม wall ต่อไปนี่อะไร ไอ้ตั้งใจ C is a K K cookie K K cookie K K cookie C คือตัว K ใช่ไหมอ่านสิ curtain แปลว่าผ้า เออเดาเก่งมากสุดยอดขนาดยังไม่สอน curtain ผ้าม่าน ไอ้อย่าเพิ่งไปยุ่งมัน ทำไมเติม S ล่ะเนี่ย
มีสองอัน
ใช่มีสองผืนใช่ไหมมีหลายอันก็เติม S พูดใหม่
ที่สาม
สามเลยอ๋อข้างบนไม่นับลูกอ่ะสามก็ได้เอาพูดสิ curtains พูดใหม่ curtains เอาละถ้าจะบอกว่า ผ้าม่านอยู่บนผนังภาษาอังกฤษพูดอะไร The is on the wall เก่งมาก clap for yourself ขออีกทีแล้วมองมองแต่ผิดไปอย่างหนึ่ง the curtains ผิดยังไงเอารู้ใครรู้ใครรู้เรา the curtains เติมอะไร
มันมี S S มันต้องเป็น
S
the
ไม่เติม the ถูกแล้วต้องเปลี่ยนจาก is เป็นอะไร เก่งมากเอาใครได้ยกมือใครรู้ว่า is ผิดต้องเปลี่ยนเป็น are ขอใหม่หนึ่งสองสาม the curtain are On the wall เก่งมากเอาใหม่ The curtains เฮ้ย มีหลายอัน หนูตั้งใจหน่อย Are on the wall คราวนี้ครูไม่บอกเลย เธอทำเองหนึ่งสองสาม แต่ว่า curtains ไม่มี s เลยอะเอาใหม่ The curtains โอเค very good clap for yourself เก่งแล้วแสดงว่า เรารู้เองเลยว่าเราจะผิดตรงไหนใช่ไหมพอเป็น is ปั๊บเฮ้ย ไม่ใช่ใช่ป่ะเก่ง